หน่วย ยินดีต้อนรับสู่พิบูลเวศม์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็ก
ครูนาอนุบาลสองทับหนึ่งค่ะ
ครูจิ๊บอนุบาลสองทับสองค่ะ
ครูแพรอนุบาลสองทับสามค่ะ
ๆครูวันอนุบาลสองทับสี่ค่ะ
แล้ววันนี้เราก็มาเรียนกันในหน่วยอะไรคะครูจิ๊บ
เรื่องยินดีต้อนรับสู่พิบูลเวศเดี๋ยวครูจิ๊บจะพาเด็กๆไป ชมมุมต่างๆของโรงเรียนค่ะ
ก่อนอื่นที่เราจะไปสำรวจโรงเรียนกับครูจิ๊บครูนาและครูวันครูแพรจะขอพาเด็กๆไปรู้จักกับประวัติโรงเรียนของเราคร่าวๆกันก่อนนะคะ เอ๊ะเด็กๆยังจำได้อยู่ไหมนะว่าโรงเรียนของเรามีชื่อเรียกว่าโรงเรียนอะไรคะ อะไรนะคะ ถูกต้องค่ะ โรงเรียนของเราชื่อว่าโรงเรียนอนุบาลพิบูลเวชเด็กๆพูดดังๆอีกหนึ่งครั้งนะคะ โรงเรียนอนุบาลพิบูลเวชเก่งมากเลยค่ะเด็กๆ
โรงเรียนอนุบาลพิบูลเวศม์ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลไปจนถึงประถมศึกษาปีที่ หก ตั้งอยู่ที่ สองห้าเก้าทับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ซอยปรีดีพนมยงค์ สิบสาม ถนนสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด แขวงพระโขนงเหนือ เขตวัฒนาค่ะ
เอ๊ะแล้วเด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าสัญลักษณ์ประจำโรงเรียนอนุบาลพิบูลเวชคืออะไร ถูกต้องค่ะ สัญลักษณ์ประจำโรงเรียนอนุบาลพิบูลเวชก็คือนี่เลย ดอกบัว ซึ่งเด็กๆก็จะมีสัญลักษณ์นี้อยู่ที่เสื้อนักเรียนของเด็กๆใช่ไหมล่ะคะ
ตราสัญลักษณ์โรงเรียนอนุบาล เป็นรูปอักษร ออ่าง สามเหลี่ยมสีน้ำเงิน มีดอกบัวอยู่ตรงกลางอักษร เอ ดอกบัวที่อยู่ตรงกลางสีอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ สีชมพูนั่นเอง
แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าโรงเรียนอนุบาลพิบูลเวชมีต้นไม้ประจำโรงเรียนด้วยนะ ต้นไม้ประจำโรงเรียนอนุบาลพิบูลเวชก็คือต้นหูกวางค่ะเด็กๆ ซึ่งในสมัยก่อนนะ โรงเรียนของเราก็จะมีต้นหูกวางปลูกอยู่เต็มโรงเรียนเลยนะ นอกจากจะมีต้นไม้แล้ว โรงเรียนอนุบาลพิบูลเวชก็ยังมีดอกไม้ประจำโรงเรียนด้วยนะคะ ซึ่งดอกไม้ประจำโรงเรียนอนุบาลพิบูลเวชก็คือดอกหางนกยูง เด็กๆเคยเห็นดอกหางนกยูงที่ไหนคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นดอกหางนกยูงได้ที่บริเวณเสาธงของโรงเรียน ซึ่งดอกหางนกยูงเนี่ยก็จะมีสีแดงสวยเลย อ้าว คุณอาครูวันครูจิ๊บมานู่นแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมที่จะไปสำรวจโรงเรียนแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
เด็กคะตรงนี้นะคะก็คือสวนผักของโรงเรียนของเรานะคะ เป็นสถานที่ของห้องต่างๆนะคะไว้เอาไว้ปลูกผัก แล้วก็ ให้เด็กๆนะคะได้มาเรียนรู้นะคะ ที่สวนผักของโรงเรียนอนุบาลพิบูลเวศของเรานะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นสนามเด็กเล่นของโรงเรียนอนุบาลพิบูลเวศของเรานะคะ ตามมาเลยค่ะ เอ๊ะคุณจี๊บทำอะไรคะ
ค่ะวันนี้คุณจิ๊บนะคะก็จะพาเด็กๆนะคะ มาดูสนามเด็กเล่นของโรงเรียนอนุบาลพิบูลเวศค่ะ เด็กๆอยากเล่นไหมคะ มาดูกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะ ให้เด็กๆนะคะได้ออกกำลังกายนะคะ เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อนะคะ มัดใหญ่มัดเล็กให้แข็งแรงนะคะ
เอาไว้ให้หมดเกี่ยวกับโควิดก่อนนะคะ คุณครูจะพาเด็กมาเล่น นี่คุณครูมาพาเด็กๆมาชมมาดูก่อนนะคะ
และจุดนี้นะคะเด็กๆก็คือศาลพระภูมิและศาลตายายนะคะ ถ้าเด็กๆเดินผ่านเด็กๆที่นับถือศาสนาพุทธนะคะ ก็สามารถที่จะยกมือไหว้ได้เลยค่ะ
เด็กๆคะตอนนี้คุณครูวันมาถึงอาคารสองแล้วนะคะ มีห้องสมุดของโรงเรียนนะคะ ห้องสมุดของโรงเรียนเราจะมีคอมพิวเตอร์ มีมุมนิทาน มีหนังสือเยอะแยะเลย คุณครูจะพาเด็กๆเข้าอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ มาอ่านหนังสือในห้องสมุดค่ะ
และนี่ก็เป็นสนามของโรงเรียนอนุบาลพิบูลเวศของเรานะคะ
เราจะได้ใช้ออกกำลังกายนะคะ จะพาเด็กๆ
ค่ะ ค่ะจุดนี้นะคะก็จะเป็นพระพุทธรูปประจำโรงเรียนนะคะ พระพุทธรูปปางมารวิชัยนะคะ หรือปางชนะมารนะคะ เด็กๆที่นับถือศาสนาพุทธนะคะ เมื่อเดินผ่านสามารถกราบไหว้นะคะ เพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของโรงเรียนนะคะ
จุดนี้ก็คือสวัสดิการร้านค้าเด็กๆเคยมาใช้บริการไหมคะ ที่นี่จะมีทั้งขนม นม และอาหารว่างสำหรับบริการเด็กๆ เด็กๆสามารถมานั่งทานได้ที่จุดนั่งรับประทานอาหารได้เลย มาคือสวนธรรมชาติค่ะเด็กๆ จุดนี้มีไว้ให้เด็กๆ ใช้นั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็ได้รู้สึกใกล้ชิดธรรมชาติ เป็นมุมโปรดของน้องๆอนุบาลเลยนะ แล้วอาคารเรียนของพวกเราอยู่ที่ไหนนะ เด็กๆจะไปห้องเรียนของตัวเองถูกหรือเปล่าคะ ไปดูพร้อมๆกันดีกว่านะคะ ว่าอาคารเรียนของเด็กๆอยู่ตรงไหน ถ้าเด็กๆเดินเข้าจากประตูโรงเรียน ทางด้านซ้ายมือคืออาคารหนึ่ง อาคารหนึ่งจะเป็นอาคารเรียนของน้องอนุบาลหนึ่งและพี่อนุบาลสอง ชั้นล่างจะเป็นห้องครูมารีนาอนุบาลสองทับหนึ่ง ส่วนชั้นบนจะเป็นห้องครูจิ๊บ ครูแพร ครูวัน คืออนุบาลสองทับสอง สองทับสาม และสองทับสี่ แต่เมื่อเด็กๆเดินเข้ามาแล้วมองไปที่ขวามือ เด็กๆจะเห็นอาคารเรียนสีฟ้า อาคารนั้นมีชื่อเรียกว่าอาคารสองค่ะ อาคารสองจะเป็นที่เรียนสำหรับพี่อนุบาลสาม เมื่อเด็กๆเรียนจบอนุบาลสองแล้ว เด็กๆก็จะต้องย้ายฝั่งไปอยู่อาคารสอง ฝั่งห้องเรียนของพี่อนุบาลสามนะคะเด็กๆ อุ๊ย เกือบลืมค่ะเด็กๆ โรงเรียนของเรามีโรงเพาะเห็ดด้วยนะคะ ที่นี่จะมีเห็ดหลายชนิดเลยนะคะ ให้เด็กๆได้เข้ามาลองเพาะเห็ด เก็บเห็ด และนำเห็ดไปขายได้ด้วยค่ะ สนุกสุดๆไปเลย นอกจากนี้ก็ยังมีห้องพิเศษอื่นๆนะคะ เช่น ห้องคอมพิวเตอร์ที่เด็กๆจะได้เข้ามาฝึกใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะคะ ในการวาดรูปนะคะ โดยห้องคอมพิวเตอร์เราจะเข้าเรียนหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ และนี่เลยห้องพยาบาลมีความสำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆรู้สึกไม่สบาย เด็กๆแจ้งคุณครู คุณครูจะพาเด็กๆมาตรวจเช็คที่ห้องพยาบาลก่อน กับคุณหมอประจำห้องพยาบาลนั่นเองค่ะ
นี่แค่ส่วนหนึ่งของห้องพิเศษในโรงเรียนเรานะคะ โรงเรียนของเรายังมีห้องพิเศษต่างๆ ให้เด็กๆ ได้มาสำรวจไปพร้อมๆกับคุณครู เอาไว้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ดีขึ้นเมื่อไหร่ เราค่อยไปสำรวจห้องเรียนต่างๆ พร้อมๆกันนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้หน่วยต้อนรับสู่พิบูลเวศก็ได้จบลงแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ
เด็กๆ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ใส่แมส
ล้างมือบ่อยๆ สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะเด็กๆ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย